ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชราประทาดขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจ้งคือเก่าคือเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะ เริ่มต้นจากห้องคนเหงาสาวโสดคือเก่าล่ะค่ะนะคะเดี๋ยวเฮาจะไปซ้อมหมอลำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าประชากรเฮามาครบหรือยังก็สิพาพี่น้องไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิไปหาอยู่หากินซะก่อนเอ้าเฮาเจอผู้ใดพี่น้อง นะคะ แม่มีอะไรกินหิวข้าว
มีกบมีเขียดสิกินหยัง
ป้อมกบ
เออ งูก็ต้องกินกบกินเขียดด้วย
มาเจอพ่อค่ะพ่อทานอะไรคะ
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวครับ
ทานแม่ไหม
แม่น่าทานมากเลยนะครับ
อย่ามาบายดักมันสิแข็ง
โอ้ยเนาะ สวง
มาบอกไปแต่มาบอกไปแต่ได้เมียเร็วเถอะ
อุ้ย สิว่าเมียจะได้ก็ยังอยู่กับพ่ออยู่สิมาเอาเมียจั่งใด
อย่าใบดากมันสิแข็งระวังเถอะเนาะ
ผู้หญิงนี่แม่นสิบายฮอดทางหน้าก็บ่แข็ง
อืม
แต่ว่าผู้ชายนี่ ต่อยบาดเดียวเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าเป็นผู้หญิงเหรอ
หมายถึงว่าผู้หญิงมาบายแหมแม่ เอาเส้นนั้นให้กันหน่อยแม่
เส้นนั่นน่ะเส้นใด
เส้นเล็กปนเส้นใหญ่และเส้นหมี่และเส้นเหลือง
กินบุญแล้วครับ พี่เรียกบอก ครับ
มาเจอพ่อ
ขอบคุณครับ จ่ายเงินเรากันเดี๋ยวมันสิลืม
จ่ายให้แม่นำบ่นี่พ่อโอ้ยจ่ายให้แม่นำแน่
เมื่อวานใครเป็นคนจ่ายจ้าง สกร
พู้นน่ะ
เมื่อวานอะไรครับ
น้ำสองเกาเหลาหนึ่ง
อ๋อเอานกจ่ายก็ได้เนี่ยเอากับนกเลย นะ
จ่ายให้แม่นำบ่นี่
แล้วก็มื้อนี้ให้พี่นุน้ำให้จงอางน้ำ
เดี๋ยวจะได้ไหลเงิน คันว่าเหลือจะว่าได้กิน80พอดีเลย เหลืออยู่40 บาท
ขอบคุณค่ะ
คันว่าเหลือจะว่าได้กิน
สิจกตื้มใส่ดอกสิจกตื้มใส่ดอก
นี่เด้ เป็นหยังจง
เส้นเล็ก
มันกินของฟรีละปากบานเพอเวอร์
บ่บานแต่ปากบานฮอดหน้า <laughs> วันนี้พ่อใจดีนะคะพ่อเลี้ยงนะคะ
จะเบาดู
พ่อคือใส่เสื้อเหลืองมามื้อนี้
ขึ้นไปเปลี่ยนแต่แม่เจ้า
มื้อวานใส่แล้วนั่นเด้
เด้
โอ้ยใส่บ่ถูกกันเนาะใส่บ่โทมกันเนาะเลยบ่ได้ใส่ชุดคู่เลยเลยเป็นชุดคีซ้ำ
มึงใส่สุดคูดีๆเห็นบ่บอกแพ้
เป็นหยัง
มันก็อยู่คนละทางเลย
<laughs> น็อกเอาท์บ่
อะไรโอ้ ไปก็ได้
โอ้ ย
บายเหรอ
ไปแล้วคุณพ่อไปแล้ว พี่น้อง พ่อจะไปกินข้าวพุ่น นี่นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่พูนศรีหลินลั่วค่ะ
เอาดีๆเอาดี
แม่พูนศรีหลินลั่วค่ะเห็นว่านี่ผู้สนับสนุนข่อย เขาบ่ได้ร่วมเดินทางกันโดนแล้วเด้เนาะพ่อ
จ้ะ
แต่ก็เฮาสิถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่งนะคะเฮาได้ร่วมเดินทางกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้บ่ค่อยได้ร่วมเดินทาง
เอาเส้นแล้ว
เอาบุย เพอเวอร์เพอเวอร์มาแต่ไสอีกนั่น
เอา 9เส้นนะเพราะว่าเป็นเส้นมงคล
งู หน้าอีคิวมันคืออันนั้นแท้
คืออย่าง
อันฮินดูบราซิล คือจังงัวฮินดูบราซิลนี่แหม คันแม่นมึงเป็นงัวนี่มึงสิขายได้ราคาดีอย่ามาพี่อีกอย่ามาพี่อีก
โอ้จะว่าให้เขา
อย่ามาไกล
มันแดดมันแดดสิกินนี่ล่ะ อย่าเข้ามาทางในอีก พี่เมียน้อยห่มมันอยู่พี่เมียน้อย
ปกติเขาเป็นอัปสรา
น้ำตกว่า
มีน้ำหยังแน่นี่ มีน้ำผู้ชายบ่
พิเศษใช่ไหม
มาดามจิ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
พิเศษบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยวโรงทานมาดามจินจุธา
ห่อแล้วก็โค้กด้วยนะคะ
มาดามจินจุธาเฮสดานนะคะเอาคือเปลี่ยนนามสกุลแล้วนี่
หยิบกินมันสิไข่ดอกโอ้ยอ่อนอัวม่วง
ใส่อันนั้นออกมาใส่แหน่กากหมูน่ะ
ใส่ไห้เท่านั้นแหละอย่ามาแถมมาตืมถอน้
โอ ยแม่
บ่เห็นบ่นั่นแขนโอนต้นอยู่กับซื้อในปัง
ข้อยสิบ่ได้หอบเฟียงมาใส่อัน
ลงในไปยังตุ้นน่ะนะ
จากหมู
บ่อยากกินกับอันนั้นแหม ข้อยสิบ่ได้หอบเฟียงมาใส่ร้านค้าเจ้าบ่เอา
ย่างกากหมูปลานี่แหละ
เสียงอยู่เสียงกินเป็นมึง
เพื่อนร่วมทางของเฮาค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเจ๊พูนกินทันทีขี้ทันควัน กินเดี๋ยวนี้ขี้เดี๋ยวนี้ พี่น้องนี่ อาหารมื้อแลงค่ะ ตากแดดอยู่ อันอิหยังเกาะ คะน้าโค้ยกรอบค่ะคะน้าหมูกรอบ ไปแล้วท่านอภิมหามหึมา โมโหแล้ว
ตัวประกอบก็สำคัญตัวแสดงก็สำคัญ นะครับ ทำได้หมดทุกคนก็จะไปเรียนหมอลำบัวที่แตกกัน
เด้อท่านทุกท่านที่รอฟังบางที่ก่อนบ่จังได้ออกเป็นลายฟอนทั้งโยยอน
อะไรออกหมดเลย
โอ้ยโพดเหลือ โพดเหลือหลงหลาย
ประกาศ
ไปบ้านนี่
ประกาศจากหัวหน้าแพร
เออ
หัวหน้านุ
โอ้
อำนาจอยู่ในมือของแพรครับวันนี้ ใครมาช้าไม่ต้องขึ้นแม่นจีดังมาได้กระซัง แม่นเจ้าจีดังแฟนคลับไหลมาได้กระซังเราไม่ขึ้น เพราะว่าคุณไม่มี ความตรงต่อเวลา แม่เจ้าถือมาเจ้าที่เสียงดีท่อฟ้ากระซัง คุณต้อง มีเวลานะครับ นี่ประกาศจากกำนันแพรหัวหน้านุนะครับ
เออเอาโอ้ลาไป
ดราม่าว่ะ
หัวหน้าแพ้พี่น้องเอ้ยท่านอภิมาหือมามาหือก็อบตอปพลสหกำนันแพ้
ขอบคุณค่ะ จากหัวหน้าแพรผัวหัวหน้านุ
เอาประกาศอีก
ฮะ เอาตรงนี้ซื้อเจ้าแต่ตรงนี้ซื้อเจ้าเขาก็ด่าข่อยตัว เขาจะนำข่อย
ประกาศอีกแม่
เดี๋ยวเนี่ย
เลี้ยงเขาคือจังหลวงพ่อนี่เปียงตีกลอง บึ้ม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 เขาเปียง ปุ่นถ้าสิไปเบิ่งยูนิคอร์นหน่อยนะคะ
ไปซื้อมาฝากไว้แล้วข่อยแล้วข่อยจะ
เบิ่ง อีหลาน้อยใส่ยูนิคอร์น โอ้ฉันลืมใส่หมวกให้ยีน่ามากแข่งอีหลาน้อย
ว่าจะเป็นแฟนติดจงอาง
สวัสดีค่ะ Merry Christmas นะคะ
Merry Christmas ค่ะ
ยุกิ
อันนี้ยูนิคอร์นค่ะ อันนี้ให้ยีน่าค่ะ
285ปั่นยุกิ
นั่น
อันนี้ของใครนะ
อันนี้ของแม่ยาย่ากับแม่
ถือสิถือหนูมือหนูไหม มือหนูหน่อยไหมของใครนะลูก
ของแม่ยาย่ากับแม่พลอย
บอกว่าโทรศัพท์หนูหน่อยไหม
โอ้
ของใครนะลูก
แม่
ไม่ทันมุกไม่ทันมุกแม่ ของพี่ยาย่าคนวะ
ยุกิของใครนะ
แม่
เรามาดูยูนิคอร์นน้อยนะคะ
พี่ยาย่ากับแม่พลอยเหรอลูก
ไม่ใช่อย่างนึงก่อน
ถ้าจะสั่งให้งวดหน้าขอเป็น285ปั่น ก็ได้โค้
พี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
ไอ้เต้ายูนิคอร์นค่ะ
มึงจะมาขอ285อะไร
เบิ้งค่ะ
นี่เจนซี่
เบิ้งยูทูบเบอร์
โอ้ยบ่ได้ดอก
หนึ่งช่อง
แพ้แพ้หัวหน้าซาแพ้
ค่ะ
บอดนกซาเหรอแพ้
ธรรมดา
โคตรแล้ว
เดียวกันละ
เอาสิ
เออปานปานเลซี่เนาะมีแต่ผู้มาหุ่มหอมล้อมลุ่มไทย
อีหลามาไทย
พุ่น
มาแสดงมาซ้อมกับมี
นี่แหละคือสาเหตุที่ฉันไม่อยากดัง
โอ้ยเนาะ มาถ่าย
บ่มีเวลาได้ขี่ได้เหี่ยวดอก
มาถ่ายท่านอภิมหิมา มาถ่ายท่านอภิมหิมาอีกก่อนเนาะ
มาหือมา
โอ้
มึงเด้อ
ขอโทษสระอือมันมีหาง
เนาะ มื้อแรงเล่นมัดสุรีอีจงอางเป็นนักมัดสุรีบ่ได้ขี้เท่าแล้ว
โว้ยให้เกียรติฉันสิเต้นต่อเนี่ยหญิงอย่าง
เลือดสีขาวนี่เลือดสีขาว
โอ้ยอีมึงลูกสาวฉันสิตื่นอย่าไปรบกวนลูกสาวฉัน
หรือจะแม่ไฟเป็นมัดสุรีวะ
ไม่มีไฟ
เนาะแม่ไฟ
แล้ว พันถือแกงเธอเนี่ยเพราะว่าเราก้อนฉันถือ
เออแม่ไฟบ่ทันถือจักเที่ย
บวง
บัดนี้เฮาบ่ต้องเอาแป้งเอาขี้เถ้า
เพราะว่ารอบก้อนฉันถือแกงกินตำบักหุ่งแล้วแม่นบ่
ตี บัดนี้แม่ไฟ
ตำบักหุ่งอีเคที่เหยียบแหมฉันถือแกงกินแล้วกับยายเอกก็ถือแกงกินแล้ว
ให้มื้อแลงแม่ไฟมัดสุรีถอนคำสาปแหม
นั่นล่ะ
ถอนคำสาปหาดทรายจากสีดำมันสิเป็นสีขาวนะ
นั่นล่ะ
หาดทรายเพราะว่าต้องคำสาปแล้วมันสิเป็นสีดำว่าหาดทรายเป็นสีดำบัดนี้หาดทรายเป็นสีขาวบัด
แม่น เป็นสีขาว
ให้แม่ไฟเป็นหาดทรายเอาขี้เถ้าห้อยเรา
ขี้เถ้าบ่ได้
อิหยัง
ต้องปูนขาว
ปูนขาวเดี๋ยวตัวเราเฒ่าแล้ว
ซื้อเอากันเชื้อโรคแหม
เราเฒ่า
ก็เล่าเท่านั้นตัวเห็นบ่ย่ำเขาอ่อนฝังงัวฝังกล้วยต้องเอาปูนขาวโรยก่อนแม่นบ่
ตี เออแม่นอยู่มันสิเปียเออมันสิเปีย
กันเชื้อราแหม มันสิเปีย
บ่ได้น้ำเลี้ยงมันสิออก
นั่นล่ะนั่นยังสิออก
มื้อแลงเราต้องคุยกัน
มื้อแลงให้โอเคโอเค
บอกเรา แต่ว่าเขาจะบอกเราตรงๆเว้าแบบอ้อมค้อม
เว้าแบบ
แบบอ้อมๆว่าแม่เจ้า
เว้าแบบยูเทิร์นยูเทิร์น
เป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เด้อวางสิ
แม่น
สวัสดีครับ
แบบยูเทิร์นมาจังซี่
เจ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เจ้าจะว่าอย่าบอกเราว่าเจ้าสิถือแป้งถึงหยังเราสิบ่ยอมเล่นคือแม่ไฟเนาะบ่ยอมเล่นนำหมู่เด้เราบ่ยอมเพี้ยนยอมหยัง
อีหลีรอบก่อนนี่คือกันเอากินตำบักหุ่งบอกให้ซิมก็บ่ซิมแหมแล่นหนีออกจากเวทีจะฮีนี่แหม
นั่น บ่มีสปิริตในการเป็นนักแสดง
อีหลีกิ่งเขี้ยวล่ะ
อีหลีว่าการเล่นแสดงตลกต้องเล่นได้ทุกบทบาทบ่ต้องแต่นั้นนี่
แม่น
การสกปรกต้องได้แต่ว่ามีไฟต้องสวยอย่างเดียวงาม
แม่น เขาบอกให้กินขี้หน้าเวทีก็ต้องกิน
แม่นเพิ่นคิดว่าเพิ่นงามกูก็บ่อยากเว้าจงอาง
บัดนี้ เพิ่นงามบ่บัดนี้
โอ้ยคันซ้ำนั่นงามไกลอยู่บ้านกูประกวดได้ที่3อีหลี
<laughs>
โอ้ซื้อซะ
โอ้โพดโพดโพด
คันซ้ำนั่นงามนั่น อย่าไปบอกเราเดี๋ยวเขาจังเซอร์ไพรส์เราหมดแล้ว
โอเค
นี่แม่ไฟก็มีหนูสองคน
โอ้อันเป่ายิงฉุบเอาบ่
ขอบคุณพี่ยาย่าครับนมชมพูรอบหน้าขอเป็น285โซดาโคก
นมโอ้ เขาเรียกว่านมเย็น มันบ่ทันได้หนีอยู่พี่น้องเอ้ยมันมาแหมบไข่อีหยังอยู่นี่ ละอองคำ
ป้าไก่สบานละอองคำ
ละอองคำ ละอองคำ เย้วเย้ว พี่น้องมาอีกแล้วค่ะนางเอกสาวผู้กรุยกรายมึงอย่าเต้น
อย่าเฝ้าทาย
ปูนสิหัก
เขาตื่นมาเขาท่านได้เสพติดอยู่
อันมาแต่งตัวคือจังปานนั้นเถอะมาแต่งตัวคือจังไปส่งข้าวผัวอยู่หน้าเถอะ
คือจังซุ่มไปหาเฮ็ดหาหยังบ่
แล้วเนี่ยเขาจะข่าว
เออ คือซุมัน
กินน้ำโคกซอยเย่เนี่ย
เป็นหยัง
เขาซื้อน้ำโคกเลี้ยงแล้วมันแล้วทั้งน้ำชมพู่อีกนะ
นี่
คือซุมันอันสิไปส่งข้าวผัวเนาะมึงแน่พายฮอดกระสอบแม่ตึงโอ้ย
ว่าอันนี้ของกูมันท่านกินอยู่เนี่ย
ซุ่มนั่นพายกระสอบเนาะพี่น้องมึงไงท่านอภิมหึมากับอันพายกระสอบ
น้ำชมพู่มาอีก
ท่านอภิมหิมากับพายกระสอบมาหี <laughs> ว่าสิว่าหือนั่นล่ะแต่ว่าสระอือมันขีดทาง
มาหือมา มันเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม ส่งเลขบัญชีมาให้ตลกทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กูมักจังสี่
ขอบคุณพระเอกแบงค์นะคะ
บ่แล้วก็ส่งก่อน
นี่มึงดู
มึงฟ้าวติ มึงยัน
กูฟ้าว
ครับพี่น้องสุก้นสุกันและชมบุ้ยมึงเนี่ยคือบ่พี่น้องว่าคืออีหยังเอาให้วิพากษ์วิจารณ์สาวเคทีดู
บ่คือ บ่คือ
บ่คือหยัง
บ่คือคน
น้องคือหยังบัดนี้
กูแต่งยังซี่ล่ะกูลงรถบัสเนาะบ่คือแม่ล่ะบ่คือหมอลำจากเม็ดแม่ลูกพะนะเอา
น้องคือหยังบัดนี้
ตะกี้มันได้ผัวคนไต้ดิ
เนี่ย
ผัวคนไต
แรงตายได้ไหม
ภาษาแรง
คนไต้คนไต้ต้องผิวคล้ำ
ผิวคล้ำ
หนวด
แรงตาย
หนวดดก
กล้ามบ่ กล้ามปะได้
โอ้ยเป็นกล้ามเป็นซิกแพคเป็นร่อนๆแล้ว
แรงใต้เอาเลย
กลิ่นตัวนี่หอมมาก
เอาแรงใต้แรงใต้
ที่สุด
อีนี่สีกมุกวี
คือต้องสีมุกกัน
กูกำลังจะเป็นคนไต้แล้ว
บอเป็นคนไตอันนั้น
เอาใต้ใส่สัน
ไตหนูไตหนู
โอ้ยเหี้ย
ไตหนู
เหี้ยคักเนาะ
โอ้
โอ้กูซ้ำคนสีมุก
กูส่งให้ย่างดีโอ้กูมือโอ้ยเหมือดโอ้ยเหมือด
เอาภาษามากี้เนาะกับคุณพี่นั่นแรงใต้อยู่เนาะ
เหมือดกูเหมือด กูเหมือดเหมือดเลยกูเหมือดเลย
ตายบ่
เมื่อย ส่งมาเลขวันซี่
จงอางกำนันเท
คุณแม่พัชราค่ะ
คุณแม่พัชราพระธาตุขามแก่น
โอ้ย
เพจเพจเพจ
โอ้
เอออย่าเอาพัชรากับเพจไปเสื่องกัน
คุณแม่เพชร คุณแม่เพชรสลาพ้นลำ
เออ
บ่แม่น
เพชรลำ
เออเพชรลำ
โอ้ย
โอ้ยอย่าไปอยู่ระเบียบเถอะเว้ย
ซื้อเพื่อนมาอย่างไหมแม่ช่องอะไร
นี่ส่งไประเบียบอย่างเดียวดิ
เออคนล่ำไว้มันบ่แม่นเด้เพชรนี่เพชรล่ำเด้
เพชรลำเตะเออเพชรลำคุณแม่ก็คือก่อยละวีและแพรวงศิลป์
เออเพชรล่
โอ้ เดาไล่ไปบ่ได้โอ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 ้ Amazing
เออเวลาต้องเปลี่ยนแปลงตัว มาได้ดิอาทิเช่นเมีย
มา มาแง่งไม่รู้โอ้ยโอ้เออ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 คือได้ยินข่าวคือได้ยินข่าวเป็นโฉดบ่
แม่นบ่ โฉดตัวโฉด
โฉด
โฉดโฉดโฉด
โฉดนี่บ่แม่นสระโอสอเสียดอเด็ก
สอเสือดอเด็กซื่อๆสด
โอ้ยอย่าว่าสดถอหน้าพ่อเผาเหรอพ่อเอ้ย
เมื่อยจังพี่จงอ่างใส่แมสบ่ถือสุขาลักษณะ
ถูก
ไม่เธอไม่เคยเรียนปริญญาจบปโทปตรี
บ่ถูกหม้องไหนถามดูเอา หันกล่องมาวิจารณ์มึงดู
ไม่เธอไม่เคยเรียนสุขาศึกษา
วิจารณ์มา
เวลาเขาเช็คให้เขายิงตรงไหน ยิงหน้าผากเธอต้องปิดหน้าผากจ้ะ
เออ โอ
เออ้
ยเหี้ยเนาะ
เอา
ใส่ถือปะนี่แหละดูเพราะว่ามันสีเขียวอยู่ข้างในใช่ไหม
ไม่ใช่เธอ
สีเขียวนี่มันคือมียามันป้องกันโรคใช่ไหมดิฉันป้องกันโรคจากตัวเองเนี่ยไปหาคนอื่น
ไม่คือ และที่สำคัญฉันมีบัตรคนจน
<laughs> โอ้
ว่าแมนขึ้นใส่ถึงทางอยู่แต่ว่าใส่ไม่ถูกที่เข้าใจปะ
โอ้ใส่ไม่ถูกที่เออต้องบอกว่าเจ้าสันต้องใส่ไม่ถูกที่เออ
อะไรใส่ไม่ถูก มันต้องใส่หัวใส่หน้าผากนี่
โอ้ใส่หัวหนึ่งคือท่านอภิมหังมาเนี่ย
เวลาเขาตรวจไข้เขายิ่งหน้าผากปั๊บ
เออ
เนี่ย
มื่อนี้เขาเล่นโกตู้ ATM
กันสมองออกบ่ กันสมองออกบ่
ว่าเย็นมาสุรีไหม
มัสสุรีรอบสองสิ
ภาคต่อมาแก้คำสาป เอาอีดิแก้คำสาป
แสดงว่าฉากแรกนี่ขึ้นไม่งั้นต้องเปื้อนแป้งอีก
แมนมันแก้คำสาปเลยมันแก้คำสาป
เจออีกค่ะ
ผู้ใดจะเป็นทะเลท่านละเดิน
ฮะ
ผู้ใดเป็นทะเลท่านละเดิน
ไม่ไฟ
คิดคือเอาวะ
<laughs> ข่อยก็คิดคือกัน เช่นนั่นล่ะมีผู้เดียว เออเพราะว่าทุกคนโดนกลั่นแกล้งหมดแล้วเหลือผู้เดียวนั่นล่ะบ่ยอมกลั่นแกล้ง
เอามา ซี่เขาอยู่แม่โอ้ย เลือกซะเนาะ
หาพี่น้องเอาบัดนี้
ใส่ละเฟซ
ซ้อมลำก่อนขอบคุณทุกการรับชมมาพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ